เพชรบูรณ์ พี่น้อยพูดว่ากองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษากสศ จากหน่วยงานที่ได้จัด กระบวนการเรียนรู้ให้กับชุมชน มีกี่ชุมชนครับที่รับการจัดการเรียนรู้ในวันนี้ใครตอบได้เอ่ย ตอบดังๆหน่อยครับ ตอบดังๆหน่อยครับ อ่าเดี๋ยวเอาอย่างเงี้ยผมรู้แล้วต้องท้าทายกันแล้วคนเพชรบูรณ์ตั้งเมื่อเช้าผมนับตั้งแปดสิบคนผมคนกรุงเทพคนเดียวถ้าผมเสียงดังกว่าไม่ได้นะอ่า โอเค เราจะเห็นภาพผมเองเนี่ยจะเห็นภาพบรรยากาศของ การทำกิจกรรมของทุกๆท่านครับ นี่คือที่เพชรบูรณ์ นะครับ อ่า อันนี้ผมรู้แล้วว่าวันนี้ผมผ่านมาผมเจอเพชรบูรณ์คุยเรื่องนี้กันอยู่ ผมก็ไปให้กำลังใจโดยการกดถูกใจซะ นะครับ ผมเจอ อาจารย์สุรพงษ์พรหมเท้านะครับอาจารย์ไปไหนแล้ว อาจารย์ไม่อยู่กลัวผมแซวแน่ๆนะครับอ่า อาจารย์สุรพงษ์บอกว่า เริ่มแล้วการประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยใช้ชุมชนเป็นฐานจังหวัดเพชรบูรณ์ ภายใต้การสนับสนุนของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษากสศ นะครับ กิจกรรมได้นำพาประชาชนผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา ในที่นี้มีใคร ด้อยโอกาสการศึกษาบ้างครับยกมือครับ ใครด้อยโอกาสทางการศึกษาบ้างครับยกมือครับ อ่า เอาเก๊ๆไม่ต้องยกไม่ต้องยกเราทุกคนด้อยกันหมดนะโอเคเสมอภาคแต่นี้เนี่ยถามว่าจะมีใครรู้บ้างครับว่าพวกเราคือกลุ่มผู้ด้อยการศึกษา ไม่มี หรือไม่สนใจอ่าไม่แน่ใจแต่ตอนนี้เรากำลังมาอยู่ในจุดที่ เราจะเป็นผู้ที่ไม่ด้อยการศึกษา จริงไหมครับ ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับอ่าโอเคไหนผู้นำผู้นำจากหนองแจงที่นำประชาชนมายืนขึ้นครับ ขอยืนขึ้นหน่อยขอยืนขึ้นหน่อย ยืนดีครับ <laughs> โอเคตบมือให้กับผู้นำที่พาประชาชนมาครับโอเคครับ ผู้นำของ ตำบลน้ำชุนใครครับ ใครที่พามา เอาละตามหาผู้นำไม่เจอ อ่ายืนหน่อยครับตบมือให้กับผู้นำท่านนี้นะครับ โอเค จะมีที่ไหนนะหนองแม่นาง ใครเป็นผู้นำหนองแม่นางอ่าสวัสดีครับขอบคุณนะครับตบมือครับ โอเค อีกท่านหนึ่ง เขาค้อปะ เขาค้อหนองแม่นางอ๋องั้นจบงั้นแหมนึกว่าจะไม่เบรกให้ผมแล้วน้ำหนาวน้ำหนาวใครครับ โอเคตบมือเลยครับ โอเค ผมก็ขอบคุณทั้งสี่ท่านนะครับที่ทำให้ ตัวผมเนี่ยรู้จักว่า จริงๆการด้อยโอกาสทางการศึกษาไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เพราะยังมีผู้คนหรือกลุ่มคนหรือตัวบุคคลที่ยังนำพาการศึกษาทางเลือกเข้ามาให้กับ พี่น้องที่อยู่ใกล้ๆตนเองกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศวัยใดก็ตามนะก็ขอให้ทุกคนตบมือให้กับตัวเองอีกครั้งครับ โอเค มาแต่นี้ผมก็จะมาเห็นรูปถ่ายต่างๆผมไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลอดชีวิตที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ย มันมีสิ่งเหล่านี้ไปขายอยู่ในกรุงเทพเยอะเลย แต่ว่าผมไม่รู้หรอกว่าที่มามาจากไหนเนาะ วันนี้ผมได้รู้แล้ว ว่าเครื่องจักสาน ดินนะครับผลผลิต ที่เป็นผักนะครับ ผลอ่าผลไม้ไม่เห็นเนาะเมื่อเช้าพี่วิโรจน์เอา ข้าวโพดมาเปล่า เนี่ยแล้วไม่เตรียมกันเมื่อวานลงไปหาบอกให้เอาข้าวโพดมา ไม่มีนะอ่าโอเคไปหาข้าวโพดกะมาแจกไม่มีอ่าโอเค โอเคก็คือผมก็ไม่รู้ว่า สิ่งของพวกนี้ที่ผมเคยเห็นตอนเด็กๆเนี่ย ผลิตจากที่นี่ก็มี แต่ว่าผลิตจากคนรุ่นวัยก่อนหน้าผมฉะนั้น ใครวัยรุ่นผมบ้างครับ มีไหมมีใครคิดว่าใครรุ่นผมบ้าง สี่สิบใครสี่สิบยกมือ ใครสี่สิบยกมือ อ่าใครสี่สิบยกมือโอเครุ่นผมอันนี้เรียกรุ่นผมอันนี้เรียกรุ่นผมอ่าทำเองเป็นไหมครับ จักสานเองเป็นไหมหรือทำไม้กวาดเองเป็นไหม เป็นไหมครับ ไม่เป็น เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วอ่ะงั้นรุ่นก่อนหน้าผม ห้าสิบ ยกมือครับ แสดงว่าเราไม่เกณฑ์ห้าสิบมา งั้น หกสิบยกมือครับอ่าทำเป็นไหมเครื่องจักสาน งานฝีมือทำเป็นโอเค งั้น คนที่วัยน้อยกว่าผมยืนขึ้นครับ สามสิบต่ำกว่าสามสิบยืนขึ้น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  แม่ โอ้โห เอาละ ยืนยืนก่อนยืนก่อนไม่ได้บอกให้นั่ง คุยกันคุยกับผมคุยกับผมคุยกับผมอย่าไปคุยกันเองไม่เอาเดี๋ยวต้องขากลับต้องนั่งรถคุยกันอยู่แล้วอ่ะ ถามหน่อยได้ไหมว่าทำไมถึงมา ได้ไหมถามได้ไหม อ๋อเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์นั้นถ้าชวนลงมือทำไม่ทำแน่ ต้องรอดูก่อนอ่าโอเคไม่ใช่อะไรครับผมขอให้พี่ๆทุกท่านตบมือให้กับคนที่วัยเหล่านี้นะครับตบมือครับ เหตุผลที่ตบมือก็คือ ถ้าเขาไม่มาในวันนี้เขาจะไม่รู้ว่าที่บ้านเขาเคยทำอะไรกันได้และเคยทำอะไรเป็นนะครับ แต่เราไม่บังคับให้เขาอยากเรียนรู้หรือจะเอาไปทำนะ เราให้เขามาเห็นเองและเขาอยากจะทำอยากทำไหมครับ อยากทำเพราะอะไรถึงอยากทำครับ พูดดังๆพูดกับผมไม่มีใครไม่มีใครสนใจพูดผมสองคนอะไรนะ อยากทำเพราะได้ความรู้ เอาไม่ได้อยากทำเพราะมันทำเป็นเงินเป็นรายได้ได้เหรอ ในส่วนหนึ่งนะอ่าโอเคไม่เป็นไร ขอบคุณครับตบมือให้นะครับท่านต่อไปครับ อยากเรียนรู้ อะไรนะ พัฒนาหมู่บ้าน ก่อนพัฒนาหมู่บ้านต้องพัฒนาอะไรก่อนครับ พัฒนาตัวเองตบมือครับ อ่าโอเค เก่งเก่งเก่งฉันจะพูดอะไรดี อ่า จะพูดอะไรกันดี จะยังไง เอ๊ะ อ่าไม่เป็นไร เพื่อความไม่เก่งนั่งต่อ ขอบคุณครับ โอเค ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าวันนี้เรายืนเรารวมกันรวมตัวกันกับคนสามรุ่นนะครับ ฉะนั้นรุ่นที่จะเป็นกำลังให้กับพื้นที่หรือเอาการพัฒนาจริงๆ ก็คือรุ่นที่เพิ่งนั่งลงไปนะครับ ฉะนั้นขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับ ที่ยังคงชวนคนทั้งสามรุ่นมาอยู่ในพื้นที่นี้ได้นะ ขอบคุณมากครับ ไปต่อ ไม่ต้องตบมือต้องตบมือ <laughs> ไปต่อ ผมให้ดูตรงนี้ ผมจะให้ดูว่า มีใครโดนบังคับมาเหรอ ผมให้ดูอันนี้ อันนี้จะเป็นร้านค้าที่ผมสร้างขึ้นมาบนพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ศูนย์เรียนรู้บ้านทานตะวัน สินค้าทำมือจากชาวบ้าน ยกมือขึ้นครับ ตรงไหน ใครใครที่เป็นอยู่ศูนย์เรียนรู้บ้านทานตะวันครับ ยกมือครับ ยกมือไว้เลย ยกมือไว้ ยกมือ ยกมือครับ อ่า ผมได้ดูหน้าก่อนว่าจริงๆแล้วศูนย์เรียนรู้นี้เนี่ยจะมีคนสืบทอดเป็นคนไหนต่อ ถ้าเป็นวัยเดียวกันหมด สงสัยจะยาก <laughs> อ่าโอเค ขอบคุณครับวางมือลง อ่า ผมเข้าไปดูพอผมเห็นสินค้าอย่างนี้เสร็จปุ๊บ แหม ผมมาแถวนี้นะ ผมเจอร้านค้าออนไลน์แบบนี้แล้ว ผมก็เลยบอกว่าอยากได้ อ้าวมีคนมา กิตติพันธ์คงสวัสดิ์เกียรติ ใครครับเนี่ย อาจารย์ต้นมาฮะ
หน้าม้า
หน้าหมา <laughs> บอกว่าผลิตผลสวยงามงั้นถามทุกคนผลิตผลสวยงามไหมครับ สวยงาม สวยงามเนาะ จริงป่ะ กินได้ไหมโอเคปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษนะดีดีดีอย่างนี้สำคัญ ผมก็เลย อยากจะถามว่าขายยังไง ผมถามไปแล้ว เรายกตัวอย่างสมมุติว่า คนในหมู่บ้านทุกคน มีช่องทางการคอยตอบคำถามคนอยากซื้ออยากขายที่ผ่านมาที่เป็นนักท่องเที่ยว บน แพลตฟอร์มหรือบนแอปพลิเคชันนี้บนมือถือเนี่ย ผมถามว่าสามารถขายของได้ไหมครับ ได้นะจริงหรือเปล่า จริงเนาะขายได้ไหมครับ มีกำลังใจขายไหมครับ มีไหม มีไหมมีนะใช่ป่ะอ่ามีกำลังใจในการผลิตไหม อ่าแต่ปัญหาที่เราเจอกันอยู่ก็คือ มีทั้งคนขายทั่วไปแล้วก็รวมกลุ่มกันขายถูกไหม ใช่ไหมฮะการการแข่งขันก็สูงถูกไหมครับ อ่า แต่ว่าถ้าเรามีแอปพลิเคชันสักแอปพลิเคชันหนึ่ง ที่รวมกลุ่ม ช่วยกันสร้างเป็นร้านค้าและช่วยกันขายสินค้าให้กับชุมชน แล้วนำเงินที่ได้มาจากการขายนั้นไปแบ่งปันเพื่อพัฒนาในชุมชน ดีไหมครับ ผมขอฟังเสียงคำตอบทุกท่านครับดีไหมครับ แล้วแอปพลิเคชันนั้นเป็นแอปพลิเคชันที่ทำโดยคนไทยดีไหมครับ เพื่อคนไทย ดีไหมครับอ่าโอเคและสุดท้าย คนไทยจะได้ประโยชน์ ในทุกๆส่วน นะครับทั้งการขายการกินการใช้การพัฒนาหรือแม้แต่เรื่องของการศึกษา ถ้าในหมู่บ้านมีรายได้ จากการค้าขายสินค้าในหมู่บ้าน นั่นหมายความว่าหมู่บ้านจะมีเงินในการช่วยเหลือกันเองในหมู่บ้านถูกต้องไหมครับ จำข้อดีไว้นะครับ แต่อย่าเพิ่งเชื่อว่ามันดีหรือไม่ดีเพราะ ตัวแปรสำคัญที่สุด ตัวแปรสำคัญที่สุด คือคนในหมู่บ้านรวมใจกันทำหรือเปล่า อันนี้สำคัญนะอันนี้ผมเห็นว่ามีผมทราบว่ามีผู้ใหญ่บ้านกับหรือกำนันมาไหมฮะมีใครไหมฮะ มีผู้ใหญ่บ้านไหมครับ ท่านไหนเอ่ยโอ้นี่ผู้ใหญ่บ้านเลยครับผมขออภัยครับ อันนี้ก็ผู้ใหญ่บ้านเหมือนกัน อ่าผู้ใหญ่บ้าน โอ้โห เชิญผู้ใหญ่บ้านกับกำนันชวนตัวหน่อยครับอ้าวตบมือเล็กเล้าให้เขาออกมาหน่อยมาตบมือตบมืออ๋อยืนออกมาออกมาข้างนอกครับออกมาข้างนอกเออตกลง ตกลงไมค์ที่มันมีเสียงตั้งแต่แรกไหมเนี่ย <laughs> ผู้ใหญ่ผู้ท่านใดเป็นผู้ใหญ่ครับ และท่านใดเป็นกำนันครับ โอ้โห ขอเรียกเชิญกำนันตรงนี้นะครับ อ่า อ่ามีเนี่ยมีมีทีมงานเป็นของตัวเองด้วยทีมงานตบมือ <laughs> เดี๋ยว ผมชวนผมชวนนิดเดียวเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ชาวบ้านที่เราพามากันแต่ละคนเนี่ย เขาเชื่อในผู้นำของเขา เขาจึงมา แต่สิ่งหนึ่งที่ผู้นำไม่มีโอกาสได้บอก กับชาวบ้านเลยว่า มันลำบากแค่ไหน ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหมครับอันนี้กำนันใช่ไหมฮะโอเคอันนี้คือ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับ ผมขอท่านละประมาณสักหนึ่งนาที สองนาทีก็ได้ จับไมค์ไปนะ แล้วก็บอกความรู้สึกที่อยากจะบอกลูกบ้าน ที่มาด้วยกันเนี่ย ไม่จำกัดนะว่าความรู้สึกอะไรนะ ให้แค่สองนาที พูดอะไรก็ได้ที่ทำให้ลูกบ้านรู้ถึง ความตั้งใจของเราที่นำพาพวกเขามาเพื่อได้รับโอกาสทางการศึกษา โอเคเนาะ Lady First ไหมเรื่องนี้ผู้หญิงก่อนไหม ให้ผู้หญิงพูดก่อนเนาะ กำนันก่อนอ่ะบอกผู้หญิงพูดให้กำนันก่อนเอ๊ะเอางี้เอางี้ ผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้าผู้ชายก่อนอ่ะตบมือหน่อยครับ
ครับ สิ่งที่อยากจะบอกนะครับก็คืออยากจะพัฒนาชุมชน ของเรานะครับให้ดีขึ้นก็เลยชวนพี่น้องมานะครับแต่พี่น้องหลายท่านก็ไม่มีโอกาสจะได้มานะครับเพราะว่าปัญหาอุปสรรคหลายอย่างนะครับแม้แต่ว่าคนที่ได้คนที่เข้าร่วมโครงการ ก็ว่าผู้นำดี แต่คนที่ไม่ได้ที่ไม่มาก็บอกว่าคัดเลือกเอาแต่พี่แต่น้องมานะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่กระทบกระทั่งกันในชุมชนก็เลยมีการพูดคุยและก็รวมกลุ่มกันของของชุมชนทางน้ำหนาวนะครับที่อยากจะบอกก็คือผมรวมกลุ่มแล้วนะครับทำแล้วผมจะไม่ได้คัดเลือกเอาแต่พี่น้องมาอยากจะให้ทุกคนนะครับได้มีโอกาสเข้ามาเพราะว่าเราตั้งกลุ่มโดยกลุ่มจากประชาชนนะครับเข้ามาเป็นประธานไม่ใช่ผู้นำผู้นำเป็นแค่นะครับที่ปรึกษาให้ก็อยากจะบอกว่า เราไม่ได้คัดเลือกเฉพาะพี่น้องเราอยากให้ทุกท่านมาแต่ว่างบประมาณมันน้อย กลุ่มที่จะเข้ามามันน้อยแค่ยี่สิบห้าท่านนะครับก็คัดเลือกตามที่พี่น้องสมัครใจแล้วก็ไปดูไปดูพื้นที่ความเหมาะสมถึงได้เข้ามาตรงนี้ก็ อยากบอกว่าผู้นำก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ เพราะว่า ผมว่านะ ผมบอกให้สองนาทีดูสิ แต่ผู้นำของท่าน มีอะไรที่มากกว่าสองนาทีที่อยากจะบอกเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ถ้ามีโอกาสกลับไปที่บ้านนะ ไปเพิ่มเวลาแล้วคุยกัน แล้วบอกถึง ประโยชน์จริงๆที่เราจะได้รับซึ่งกันและกันนะครับ อุปสรรคในการที่จะให้คนตามนั้นมันมีมากครับ แต่ความสำเร็จเท่านั้นจะทำให้คนตามตัดสินใจตาม เราทุกคนไม่สามารถทำงานด้วยคนเดียวได้นะครับใครก็ตามที่เป็นผู้ตามกับ ผู้นำแบบนี้มาขอให้เป็นกำลังให้กับผู้นำแบบนี้ต่อไปนะครับตบมือให้กับคนของท่านครับ โอเค เอาละสามคน ผมรู้ว่าใครอยากจะพูดก่อนจริงๆเพราะตอนนี้เอาสิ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 อ่า ไม่เป็นไร ผมอยากให้ ตัวแทน นะแต่ตัวแทนไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของตำแหน่งนำเนาะ ตัวแทนเป็นเรื่องของตัวแทนพลังหญิงผมเชื่อว่าความรู้สึกของผู้หญิงเนี่ยจะเหมือนกันหมด และลองพูดออกมาก็น่าจะคล้ายๆกันงั้นผมขอให้ผู้ใหญ่เป็นคนพูดนะครับ <laughs> อ๋อเนอะได้เนอะผมผมขออนุญาตหาถามถามความเห็นชอบจากกำนันกำนันว่าไงครับอ๋อกำนันอ๋อผู้ใหญ่ว่าไงครับ ได้นะ กำนันได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมรับเงินข้างหลังนะครับ อ่ะขอผู้ใหญ่ทั้งสองท่านพูดนะครับได้นะแต่ว่า ยอมไหม ยอมไหม มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะอ่าแต่ยังทำงานเพื่อส่วนรวมนะ ยอมไหมครับ อ่ายอมโอเคงั้นเดี๋ยวตัวแทนท่านเดียวครับอ่า สองนาทีนะครับ เชิญครับ
ก็ขอบคุณค่ะ วันนี้ที่พามาเนาะบางคนก็มีรายชื่อวันแรกข้อสอบเราที่เราทำกันนะก็เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา แต่รุ่นนี้ไม่ต้องไปศึกษาละเราจะเพื่อความเสมอภาคของคนมีรายได้นะคะเขามีรายได้เราก็ต้องมีรายได้ที่พามาวันนี้นะคะ อยากให้ทุกคนมารู้มารับรู้รับทราบว่าพวกเรานะคะถ้าทำอยู่แต่บ้าน ถ้าเราไม่มีเครือข่ายไม่มีกลุ่ม ไม่มีการขายออนไลน์ไม่มีเราดูโทรศัพท์ดูแต่ TikTok ก็ดูแต่ตลกนะคะ หลายคนก็จะมาให้ผู้ใหญ่ดูตลก แต่เราจะเปลี่ยนจากตลกนะคะ เป็นการขาย ซึ่งของเราถ้าเราทำอยู่แต่บ้าน ถ้าเราไม่ออก ขายนะคะ เพราะว่าส่วนมากของของผู้ใหญ่ก็จะมีขายนะคะ ตอนนี้เราปลูกต้นสนฉัตรที่เรามีอยู่ใช้ดินของเราพวกผักทุกอย่างเราออกมาเราจะได้เงินกลับบ้านตลอด ไม่ว่าจะเป็นต้นสนต้นอะไรไม่กงไม่กวาดทุกอย่าง ถ้าผู้ใหญ่ได้เอาสินค้าไป ทุกคนจะต้องได้เงินที่ผู้ใหญ่นำไปนะคะเลยอยากให้ทุกคนเปลี่ยนว่าวันตอนเช้ากลางวันคุณไปทำงาน แต่กลับมาบ้านคุณถักไม้กวาดหรือทำอะไรก็ได้ที่อยู่ในบ้านเพื่อเพื่อผู้ใหญ่ไปทุกที่ค่ะเพราะว่าเรามีหัวโขนยี่สิบเอ็ดหัวโขนสิบเก้าบวกหนึ่งกระทรวงนะคะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดกระทรวงเราไปทุกที่เราไปเกือบทุกวันเลยอยากให้ทุกคนรู้ว่าถ้ามาวันนี้คุณกลับไปนะคะให้มีแรงบันดาลใจให้คุณได้ทำเพื่อให้เราได้นำมาขายนะคะต่อไปเราจะมีทั้งโซนทั้งสารพัดที่เรามาอบรมตอนนี้ซึ่งมีอาจารย์มีพี่นิกพาให้และน้องคนนี้ที่มาจากกทมนะคะเพื่อจะทำให้เราได้ขายนั่งอยู่เฉยๆเราก็ได้ขายขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับก็ขอทุกคนตบมือดังๆให้กับทั้งสี่ท่านครับโอเค ขอขอบคุณมากครับอาจจะนั่งกันก่อนผมจะใช้เวลาอีกแค่ อาจารย์นี้ครับขอเจ็ดนาทีได้ไหมอ่ะ เจ็ดนาทีเจ็ดนาทีแค่เจ็ด ได้ไหม อ่างี้ผมผมไม่ขอคนจัดผมขอคนนั่งฟัง ผมมาไกลนะ ผมขอเจ็ดนาทีนะ เออ ได้ไหม ได้ไหมครับ โอเค เอ่อขอบคุณครับงั้นเจ็ดนาทีนี้ผมจะใช้ให้อย่างมีค่าแล้วกัน ผมให้ดูตรงนี้ครับ ดูที่หน้าจอนะ อันนี้เนี่ยพี่พี่วิโรจน์ครับผมขออนุญาตนะ ขอสื่อสารออกไปนะครับว่าผมมาจากกรุงเทพเนี่ยผมไม่ได้มาแค่นอนโรงแรมนะครับ ผมลงไปดู เนาะผมลงไปดู สภาพความเป็นอยู่ของพี่น้องม้งนะครับ วิถีชีวิตนะฮะ นี่ผมกินข้าวนะแต่ว่า ผมน่าจะหนักไปทางข้าวโพดเนอะ เพราะว่าข้าวโพดพี่เขาหวานและอร่อยมากเลย พี่เขาทำประกอบเป็นอาชีพนะครับ นะครับนี่คือบ้านของผู้นำ บ้านของผู้นำชาวม้ง ที่เป็นตัวแทนในการออกมาติดต่อ ร้องขอ โครงสร้างพื้นฐานของชีวิต ที่ทำกิน และบ้านที่